สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณกันนะครับ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ เป็นการวิเคราะห์ดวงประจำเดือนพฤษภาคมปีพ.ศ. 2567 กันนะครับแต่ก่อนจะไปพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านที่เข้ามาเจอผมครั้งแรกนะครับ หรือท่านที่ติดตามผมเป็นประจำอยู่แล้วนะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่ได้พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆนะครับ ที่สำคัญนะครับ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากผมแน่นอนนะครับ การทำนายดวงของผมนะครับ เป็นการทำนายดวงในภาพใหญ่ เป็นการทำนายดวงในภาพกว้างของคนที่เกิดราศีนั้นๆนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับความแม่นเนี่ยผมบอกเลยว่าแม่นแน่นอนนะครับ แต่ถามว่ามันจะตรงกับแต่ละบุคคลเป๊ะๆเลยไหมอาจจะไม่นะครับ เพราะว่าก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมที่ท่านสะสมมาในชาติที่แล้วนะครับ และชาตินี้ด้วยนะครับ แต่ความคล้ายเคียงนะครับ ความใกล้เคียงจะเป็นใกล้เคียงตามที่ผมทำนายนะครับ เรามาดูเจาะลึกดวงของชาวราศีกุมในเดือนพฤษภาคมกันเลยนะครับดวงการงานนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้สำหรับท่านที่ทำงานประจำนะครับและรับราชการนะครับทำงานประจำนะครับก็ได้แก่เป็นพนักงานบริษัทเอกชนนะครับตำแหน่งหน้าที่อะไรก็อยู่ในเข้าข่ายหมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นรับราชการนะครับข้าราชบริพารทั้งหลายนะครับเกี่ยวข้องกันหมดเลยนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ ท่านนะครับมีโอกาสดีๆเข้ามา มีงานดีๆเข้ามานะครับโอกาสดีๆเข้ามานะครับโอกาสนี้นะครับมันจะเป็นแบบว่า เขาเรียกว่ามีงานใหม่ๆนะครับมีสิ่งใหม่ๆที่คุณยังไม่เคยทำนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับมอบหมายงานใหม่ๆให้คุณทำนะครับ ผมบอกไว้ก่อนว่างานที่เขามอบหมายนี้นะครับถ้าคุณคิดดีนะครับ mindset ดีนะครับมองเป็นบวกนะครับอย่าไปมองว่าโหอะไรวะงานนี้ให้กูทำอีกแล้วทำไมไม่ให้คนอื่นทำบ้างเลยนะครับ ถ้าคุณมองแบบนี้ มันจะกลับกันนะครับมันก็จะกลายเป็นสิ่งไม่ดีนะครับแต่ถ้าคุณมองว่าเอ้ยโชคดีมากๆเลยนะครับที่เจ้านายเรานะครับมอบหมายงานนี้ให้เราทำนะครับเรานะครับจะทำงานนี้ให้ดีที่สุดนะครับจะทำงานนี้ออกมาให้ดีที่สุดเท่าที่คุณจะทำมันออกมาได้นะครับและที่สำคัญนะครับคุณไม่เคยยอมแพ้แม้แต่ว่างานนั้นจะเป็นงานที่ยากเย็นแค่ไหนนะครับผมเชื่อว่าถ้าคุณคิดแบบนี้นะครับงานที่คุณได้รับมอบหมายจะทำออกมาได้ปังได้ดีแน่นอนนะครับที่สำคัญนะครับหากเรานะครับคิดไม่ออกนะครับเป็นโจทย์ยากนะครับก็สามารถถามได้นะครับปรึกษานะครับกับทางหัวหน้างานผู้บริหารนะครับหรือว่าคนที่มอบหมายคุณมาเนี่ยปรึกษาเขาได้นะครับเราก็อย่าแบบเฮ้ยอย่าทำตัวเป็นตามลำพังเป็นเกินไปนะครับ ที่สำคัญนะครับ คิดดีนะครับพูดดีทำดีนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่ผมฝากไว้นะครับก็คือ อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอย่าทะนงตนนะครับหากราศีกุมนะครับ คิดดีพูดดีทำดีนะครับแล้วก็ไม่ได้ทะนงตนนะครับไม่ได้ทำตัวแบบว่า อ่อนน้อมถ่อมตนนะครับอันเนี้ยผมบอกเลยว่าอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับอยากให้คุณคิดดีทำดีพูดดีนะครับอ่อนน้อมถ่อมตนนะครับกับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผมเชื่อว่านะครับสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตนะครับสิ่งที่คุณรู้สึกว่าทะนงตนทำเป็นแบบยิงๆทำเป็นแบบ ไม่ค่อยให้ความเคารพคนอื่นอันเนี้ยอาจจะเลิกได้ก็เลิกเลยนะครับ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับได้โอกาสนะครับขยับขยายธุรกิจเพิ่มเติมนะครับมีโอกาสได้ลงทุนใหม่ๆนะครับที่การได้มีโอกาสนะครับขยายธุรกิจเพิ่มเติมได้ลงทุนใหม่ๆนะครับสิ่งสำคัญที่ผมต้องเพิ่มเติมให้คุณเลยนะครับก็คือหาความรู้เพิ่มเติมนะครับก่อนที่เราจะลงทุนอะไรนะครับก่อนที่เราจะขยายธุรกิจเนี่ยอย่าลืมที่จะหาความรู้เพิ่มเติมให้กับธุรกิจของคุณนะครับผมเชื่อว่าธุรกิจของคุณเนี่ยสามารถก้าวหน้าได้แน่นอนนะครับที่สำคัญนะครับคู่ค้าพันธมิตรนะครับหรือหุ้นส่วนของคุณเนี่ย จะเป็นหุ้นส่วนที่เสริมดวงนะครับทำให้ธุรกิจของคุณก้าวไปได้ไกลกว่าเดิมนะครับคู่แข่งในเดือนพฤษภาคมนะครับก็ค่อนข้างเยอะนะครับแข็งแกร่งพอสมควรนะครับแต่ถ้าคุณทำตามที่ผมแนะนำนะครับหรือ ผมเชื่อว่า คู่แข่งก็ไม่สามารถกระทบได้นะครับคู่แข่งก็แข่งไปนะครับหน้าน้ำคนละหน้าน้ำนะครับเราก็สามารถไปได้ในแนวทางของเรานะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญนะครับอย่าประมาทนะครับอย่ามองแต่ตัวเองนะครับมองคนอื่นบ้างนะครับแล้วธุรกิจคุณจะไปได้ไกลมากกว่าเดิมนะครับ คนที่ตกงานนะครับแล้ว กำลังจะหางานนะครับในเดือนพฤษภาคมนะครับเดือนพฤษภาคมนี้ผมขอพูดได้คำเดียวก็คืออย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับอย่าเพิ่งยอมแพ้นะครับแล้วก็ไม่เลือกงานไม่ยากจนนะครับถ้าคุณพร้อม ให้ลุยออกไปสมัครงานเลยคุณได้งานแน่นอนนะครับแต่ถ้าไม่พร้อมนะครับก็นอนอยู่บ้านก่อนนะครับอันนี้ผมประชดนะครับก็คือหากเราอยากได้งานนะครับเราก็ต้องทำตัวให้อยากได้งานนะครับไม่ใช่ว่าอยากได้งานแต่นอนรองานนะครับไม่มีความพยายามที่จะอยากได้งานเลยอันเนี้ยคุณก็อาจจะไม่ได้งานนะครับ ดวงการเงินนะครับโชคลาภนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับคนที่ขยัน นะครับ คนที่ขยันคนที่คิดบวกทัศนคติดีนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ รายได้คุณจะเยอะกว่าเดิมนะครับ ทั้งรายได้หลักรายได้เสริมเข้ามาเยอะมากๆนะครับ มีโอกาสได้เงินจากเงินลงทุนนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นลงทุนเกี่ยวกับอะไรนะครับ อาจจะเป็นหุ้นนะครับ หรือลงทุนอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้นะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้มันออกดอกออกผลให้คุณได้เชยชมแล้วนะครับ โชคลาภนะครับก็มีเข้ามาให้เห็นพอสมควรนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับให้การสนับสนุนนะครับ สนับสนุนผมขอขยายความนิดนึงนะครับ ก็คือผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยหนุน ดวงนะครับ อาจจะเป็นคนทำให้คุณได้เงินเพิ่มนะครับทำให้คุณมีรายได้เพิ่มนะครับ ส่งเสริมให้คุณมั่งคั่งมากกว่าเดิมนะครับ จนทำให้คุณมีเงินเพิ่มในด้านต่างๆนะครับ ดวงความรักนะครับ คนโสดนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้จะเจอคนที่ถูกอกถูกใจนะครับ แต่ก็ระวังนะครับ จะเจอคนที่ไม่จริงใจนะครับ เข้ามาหลอกคุณนะครับ วิธีแก้ไขไม่ยากเลยนะครับ เรานะครับก็แค่ ไม่ เริ่มต้นรักใครมากเกินไปนะครับ เริ่มที่ 0 0 1 2 3 4 5 ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าไปเริ่มที่100นะครับ ค่อยๆคบ ค่อยๆดูใจ เป็นเพื่อนกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการแก้ไขได้เลยนะครับ คนที่มีคู่นะครับ มีแฟนนะครับ หรือว่าแต่งงานแล้วนะครับ ในเดือนพฤษภาคมนะครับ อย่า เขาเรียกว่าระวังนะครับ ระวังในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับ จะเข้าใจผิดกันได้ง่ายนะครับ คุณและคู่รักคุณเนี่ยจะเข้าใจผิดกันได้ง่ายมากๆนะครับ ขอให้ระวังคำพูดนะครับ บางครั้งเนี่ยอาจจะเป็นแค่การพูดหยอกล้อกันเฉยๆนะครับ คุณไม่ได้คิดอะไรหรอก คุณก็แค่อยากจะเล่นกับแฟนคุณ อยากจะหยอกให้เขาอารมณ์ดี แต่การหยอกของคุณนั้น มันเป็นจุดเริ่มต้นของการทะเลาะกันนะครับ ผมพูดแบบนี้ไม่ได้บอกว่าให้คุณไม่ได้หยอกล้อ ไม่ได้อยากอารมณ์ดีกับแฟนคุณนะครับ แต่การจะหยอกล้อเนี่ยควรดูจังหวะดีๆว่าจังหวะไหนควรหยอก จังหวะไหนไม่ควรหยอก คำพูดไหนหยอกได้ คำพูดไหนหยอกไม่ได้ อันนี้คุณน่าจะรู้ดีกว่าผม อันนี้ก็ลองดูนะครับ อีกอย่างนะครับ ผมเพิ่มเติมให้นิดนึงนะครับ ก็คือ พยายามพากันไปทำกิจกรรมดีๆนะครับ อาจจะทำบุญก็ได้ถ้าบางคนชอบทำบุญนะครับ ทำกิจกรรมร่วมกันที่ทำแล้วมีความสุขนะครับ จะทำให้ชีวิตคุณ จะมาทำให้ชีวิตคู่คุณเนี่ยหวานชื่นนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ หนักนิดเบาหน่อยนะครับ ก็ให้อภัยกันได้นะครับ บางอย่างก็ยอมคู่รักบ้างก็ได้นะครับ อย่าเอาชนะ แต่ฝ่ายเดียวนะครับ อย่าคิดว่าความคิดตนเองเป็นใหญ่นะครับ ส่วนสุขภาพนะครับ พลานามัยนะครับ ในเดือนนี้นะครับ ก็อยากให้คุณดูแลสุขภาพดีๆนิดนึงนะครับ รักตัวเองให้มากๆนะครับ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ระวังกล้ามเนื้อนะครับ อาจจะปวดเมื่อยออฟฟิศซินโดรมนะครับ บาดเจ็บจากกล้ามเนื้อได้ง่ายนะครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมขอ ให้ทุกท่านนะครับที่เข้ามาฟังผมนะครับ หรือว่าติดตาม ช่องผมนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีเงินล้านร้อยล้านภายใน 3 วัน 7 วันนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมหวังตามที่คุณปรารถนาทุกประการนะครับ โชคลาภนะครับ ก็ขอให้วิ่งเข้ามานะครับ ทั้งคุณและครอบครัวของคุณสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่างที่ผมย้ำมาทุกคลิป ไม่ว่าเรานะครับจะดวงดีแค่ไหนนะครับ หรือว่าเรานะครับจะยังรู้สึกว่าเฮ้ยดวงไม่ค่อยดียังติดๆขัดๆนะครับ ผมเชื่อว่าถ้าเรานะครับหมั่นสะสมบุญตอบแทนบุญคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ คิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆจะเข้ามาในชีวิตคุณนะครับ ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับรวยโดยเฮงๆครับทุกท่าน สวัสดีครับผม